เอาเจอเลยว่า
อืม
อ่าขึ้นมากินแล้ว ขึ้นมาล้างปากใส่ฟัน อ่ะขึ้นมาแล้ว คิดอะไร
อืม
คิดอะไรคิดอะไร
ไอ้ ไอ้
ไอ้ยะ
ไอ้
อืม อ่ะลุกขึ้นมานั่ง
ต้นจ๋อต้นจ๋อ
เจ้าหลีจ๋อโอ้โอ้ตาก็
ไอ้ตา
ตาก็โอ้เมียงแคะขี่เมียงแคะขี่ อ่ะอะไรฟันไงไม่มีใส่ฟันแล้วจะกินอะไร
อ่า
ก็เลยจ๋อก็เลยจ๋อ โอ้อย่างกับอ้วเป็นแขกนะอ้ว อ้วเป็นคนจีนนะอ้วไม่ใช่แขก อีนี่ไม่ใช่แขกนะ
ตั้งนั่ง
อ๋อตึงนังแปลว่าอะไรคนยาวเหรอ ต้อต้อแปลว่าสั้นเหรอ ตึงแปลว่ายาวเหรอ ฮะ
ตั้งนั่ง
ตึงนัง
ตั้งนั่งอายุยาวดี
อ๋อไม่ไม่ใช่คนจีนนะ ห่วงนัง ห่วงนังสิตึงนังอะไรวะ เอาไงอายุยาว อายุยาวตึงนัง ตึงนัง อย่างนี้ คนเตี้ยเป็นไงโอ้ยอ่ะอ่ะโอ้ยอ่ะ ไม่ใช่ต่อนังนะ ตึงนังก็ต้องเจอเอ วันนี้ วันนี้แข็งแรงออกไปเดินหาลอตเตอรี่ไหม ตังอยู่ไหนอะตังที่ร้องเพลงแล้วได้ตังมา อืม อ่ะไม่เห็นบอกเลยตกลงจะออกไปหาลอตเตอรี่ไหม อืม ตักเองเลย เมียงแคะขี่ เดี๋ยวเปิด เพลงรักชาวเรือ อ่ะหมดแล้วยังจะได้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นต่อ อ่ะ เอามือจับเลยเอามือจับ อืม นี่ ตักข้าวคำแต่
弯弯的藤蔓哟，爬呀爬在大树上啊，活泼的鱼儿哟啊，游呀游在清水塘。美丽的山茶花哟，开呀开在高山上啊，爱你的姑娘鸳鸯，鸳鸯冤家汉家郎。白白的脸蛋轻纱妆啊，苗条的身段俏模样啊，温柔的时候啊，像呀像月亮哟，热情的时候啊，像呀像太阳。
เออเดี๋ยวเอา
山上的男人我
ห่อหมกให้สาวขึ้นมาให้ห่อหนึ่งดิ
爱哟，
จะได้มีรสชาติหน่อย
一心有志哎呀，汉呀汉家郎哟，汉家郎。
อืม อันนี้อะไรวะพริกหรือว่ามะเขือเทศอะน่าจะเป็นพริกนิก อืม เยอะ เยอะเลย
ใช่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 
弯弯的藤
อร่อย
蔓哟，爬呀爬在大树上啊，活泼的鱼儿哟，弯桥模样
ที่ตะกี้เอาห่อหมกนี้มาแฟนอาเกีย
啊，
ไปเนอะ
เออ
温柔
ชื่ออะไรรู้ไหมแฟนอาเกีย
的时候啊，像
อ่ะ
แฟนอาเกียชื่ออะไรรู้ไหม
呀像月亮哟，
ไปดู
ที่แม่ไปขอให้ไง
热情的时
ที่พ่อไอ้พระเปาะอ่ะ
候啊，像呀像
ที่แม่ไปขอแล้วแม่บอกว่ามือใหญ่ไปหน่อย
山上的男人我
แบบ ชชีวิตตัว
爱哟，家郎哟，
ตอน
汉
อากิเมงโก
家郎。
ไกเสียวขือมาแล้วก็ไปบ้านอีดู แล้วแม่ไปไปด้วยอ่ะ แม่ดูดูบอก มือใหญ่ว่ะ นี่ห่อหมก
弯弯的藤蔓哟，
อ่าลองตักดูดิว่า
爬呀爬在大树上，活泼的鱼儿游啊，
รสชาติ เป็นไง อ่ะมา
游呀游在清水塘，美丽的山茶花哟，开呀开在高山上，白衣的姑娘月呀
ต้อง ผสมอะไรไหม หรือว่ากำลังดี
月呀圆家家。
เผ็ดก็ต้อง ผสมกับข้าวคำหนึ่ง เผ็ดก็ต้องผสมกับข้าวหน่อย
Be richer than your friends mastering ChatGPT. Become a master of A I tools with twenty-eight day A I challenge. First, stop scrolling. Second, take a one minute quiz. Third, spend fifteen minutes a day learning new skills. And the last, become a master of A I tools.
ห่อหมกมันมันก็ต้องเผ็ดเดี๋ยวไม่เผ็ดมันจะอร่อยอ่ะ มากินน้ำนิด
เขาป่าใบเขียว คนบนเปรียวพันเดียวคบมาใหญ่ ฝูงมัดชาวว่ายแหวกน้ำใส เวียนวนไปภายในสายวารี มวลบุพชาติดาเดินเขางาม และสะพรั่งแสงตามหินทุกก้อนมี
อันนี้นิสัยในนี้น่าจะ
สองแมวชลันแก้มสดสี
ง่ายกว่านี้
กายใจพลีให้ชายเชื้อชาติไทย ดวงหน้าขาวผ่องนวลใยไรไฟฟ้า
เอาอีก
เรือนร่างโสภาสวมเสื้อเขียวปราดเปรียวว่อง อ่อนหวานยามเยือกเย็นเช่นจันทร์สาดแสงส่องฟ้าอำไพ ดุจไฟ ร้อนแรงแห่งแสงอาทิตย์ยามรักเขาครอบครอง สาวเจ้าไม่คิดที่จะรักชายบ้านเดียวกัน ทุกลมหายใจ ยึดมั่นแต่ชายหนุ่มไทยที่เจ้าหมายปอง รักเขาล้นใจ อันอนุภาพความรัก แท้นั้นประจักษ์รักยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือทุกสิ่งไป มนต์ดลใจพันผูกสองชีวัน
คนนี้อยาก
หนาวกับหนุ่มไทยช่ำชื่นหัวใจ
อ๋อเขา
ดวงฤทัยมีแต่
เขาไม่ยังไม่แต่งงาน
รักที่คงมั่น
จะไปขอให้ใครอ่ะ
ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน
ไม่แต่งงาน
ลืมกลางคืนกลางวันลืมเวลา
เขายังไม่แต่งงาน
อานุภาพความรัก แท้นั้นประจักษ์รักยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือทุกสิ่งไป มนต์ดลใจพันผูกสองชีวัน หนาวกับหนุ่มไทยช่ำชื่นหัวใจ
อ่ะ หอเจี๊ยะเลย
ดวงฤทัยมีแต่รักที่คงมั่น ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวันลืมเวลา ลืมสิ้นทุกสิ่งเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวัน ลืมเวลา
Let's practice your English.
เคี้ยวก่อนพอแล้วเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อนนะเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อนพอก่อน กลืนก่อนแล้วค่อยค่อยตักใหม่นะ อ่ะ เอากินน้ำ
山歌嘞杨树茶山歌嘞，茶山的女儿在云雀嘞，云雀来个一场来白个来个房嘞，想着来江南千里转嘞，云雀来个一场来白个来个忙嘞，想念嘞江南嘞，千里转嘞。山歌也像个高山唱哎，茶树也茂盛满山岗哎。
อ๋อข้าขอโทษเจ้าก็ได้นะขอโทษ
อ่ะ
<laughs>
น่าไม่อาย
นี่บอกเจ้าตามตรงนะแม่ข้าไปหาเรื่องมาแล้วบอกวันที่สิบห้าเดือนห้าเป็นวันดี หากพ่อเจ้าไปคัดค้านแล้วก็พรุ่งนี้ข้ายกขันหมากไปสู่ขอเจ้าที่บ้านเลย
อ่ะ
นี่หลังเจ้าอยากได้อะไรบ้างล่ะบอกมาสิบอกเข้ามา ฮะ
十两黄金十两银，摆桌酒席宴相亲，
โอ้
大红果盆把人抬，吹吹打打
อ่ะ
送到我家里来。
ฮะ เอาเยอะอย่างนั้นเชียว
จะมั่นกันทั้งทีก็ต้องทำให้มีหน้ามีตาสิ
อ่ะ
ได้ ข้าจะทำตามที่เจ้าต้องการ
เจ้าจะทำยังไง
先买江上大渔船哎，再买家中两块地耶，三间茅舍坐地呀，财主门上结利息耶。
不要金来，不要银哎，只要阿哥一片心嘞。两条鲤鱼去几枪哎，三杯米酒淹死灵嘞。
多谢妹妹检查礼耶，在我妹妹讨佳期
ไม่เอาแล้วเหรอ
不用票来，不用选嘞，五月十五在眼前嘞。
ร้อนป่ะ
五月十五下茶里耶，什么日子来迎娶
ร้อนป่ะ ร้อนไหม
แล้ว
耶？
อ๋อค่อยๆกิน
什么时辰备花轿哎？什么时辰
บอกแล้ว
พอยัง
摆典
เอาอีกไหม
耶？
พอแล้ว
พอแล้วเหรอเขากินเองหมดเลยนะ
不香哎，橄榄好吃回味甜嘞。有心菜花多把子哎，有心吃面带来年嘞。
ไม่แบ่งแล้วนะ
虽说一年不久长哎，等的滋味太难尝哎，不如该在中秋节耶，明月团圆人成双哎。